โฟร์ ศกลรัตน์และเบเบ้ ธันย์ชนกสองสาวที่เป็นไอคอนเน็ตไอดอลยุค Hi5 และ Dek-D ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับอีกครั้งเมื่อพวกเธอโคจรมาถ่ายภาพคู่กัน งานนี้ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮา เพราะทั้งคู่ยังคงสวยและหน้าเด็กไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนย้อนเวลากลับไปในช่วงที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นทั่วประเทศ การพบกันครั้งนี้ยังถือเป็นการสยบข่าวลือในอดีตที่เคยมีเรื่องไม่ลงรอยกันโฟร์ไม่พลาดที่จะโพสต์รูปคู่ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสุดแสบที่ชวนอมยิ้มว่า ใครทันไม่เด็กแล้วนะคะวันเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน็ตไอดอล Hi ห้า Dek-D ปลอสานฝันหน่อยเมื่อก่อนไม่มีโอกาสได้ถ่ายด้วยกันเลย เพราะมีโฟร์ไม่มีเบเบ้และมีเบเบ้ไม่มีโฟร์วุ่นวายกันไปหมดใครมันปั่นวะ ในขณะที่เบเบ้เองก็ไม่พลาดแชร์ภาพเดียวกันพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่โดนใจสุดๆว่าจะเป็นให้ได้เลยวันเด็ก หลังจากที่ทั้งสองโพสต์ภาพนี้ลงไปบรรดาแฟนคลับ และชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามหลายคนยกให้โฟร์และเบเบ้เป็นตัวแทนแห่งยุค Hi ห้าที่ยังคงตราตรึงในความทรงจำบางคนยังบอกว่าภาพนี้เป็นโมเมนต์ที่ต้องรีบเซฟเก็บไว้ เพราะหาดูได้ยากมาก ความสวยและเสน่ห์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนของทั้งสองคนยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆหลายคนที่เติบโตมาพร้อมกับยุคของพวกเธอ อีกทั้งยังพิสูจน์ให้เห็นว่าเวลาไม่สามารถลดความเป็นเน็ตไอดอลในตำนานของพวกเธอลงได้เลย ภาพนี้ไม่เพียงแค่เป็นความทรงจำดีๆของแฟนคลับ แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพ และความจริงใจที่โฟร์และเบเบ้มีต่อกันอย่างแท้จริงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม